Story to you. ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง นุชนาฏและไกรสรเป็นคู่รักที่ทุกคนรู้จักกันดี ทั้งสองได้รักกันมาตั้งแต่วัยเยาว์จนกระทั่งได้ตัดสินใจแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยา แต่ชีวิตคู่ของพวกเขาก็ไม่ได้ราบรื่นมากนัก เมื่อไกรสรกลายเป็นคนที่ไม่เอาการเอางาน เขาติดเหล้าตีไก่เล่นการพนันสร้างหนี้สินมากมาย จนนุชนาฏนั้นเป็นคนเดียวที่ต้องทำงานหนัก ทำทั้งงานบ้านแล้วก็ออกไปขายของเพื่อที่จะหาเงินมาจุนเจือครอบครัว เธอเก็บเงินหวังว่าจะใช้จ่ายในครอบครัว แต่ไกรสรกลับขโมยเงินของเธอไปใช้ในทุกครั้ง ได้เงินไปก็เอาไปตีไก่ ไปดื่มเหล้า กลับมาก็เอะอะโวยวาย สร้างภาระให้นุชนาฏ
เอ้ยเมีย เมียที่รักอยู่ไหนเหรอทำไมไม่มารับผัวล่ะ
พี่ดื่มเหล้ามาเมาไม้ก็ไปหลับไปนอนไป ถ้าไม่ช่วยเหลืออะไรก็อย่าสร้างความเดือดร้อนเลย
เป็นแค่ภรรยา จะมาพูดอย่างนี้กับผัวสุดที่รักได้ยังไง
พี่อย่าพูดอย่างนี้เลย ฉันละอายเขานะ แล้วนี่กินข้าวกินปลามาหรือยังล่ะ
ไหนล่ะ มีอะไรมาให้กิน
วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกพี่ ก็มีแค่น้ำพริกปลาย่างกับแกงผักเท่านั้น
โถ่ย
นุชนาฏเธอก็ได้นำสำรับกับข้าวมาให้สามีเพื่อรับประทาน ฝ่ายสามีนั้นเมื่อเห็นว่ากับข้าวไม่ถูกปาก แล้วก็มีแต่ผักเกิดความโมโหปาจานข้าวเขวี้ยงถาดต่อหน้าของนุชนาฏพี่ถ้าพี่ไม่ทานพี่ก็ไม่ต้องทาน แต่พี่จะทำอย่างนี้ได้อย่างไร ดูสิข้าวของเสียหายหมดเลย
ไปไปอย่ามาพูดมากแถวนี้นะที่จะโดน
นุชนาฏได้แต่น้ำตานอง เก็บถ้วยชามนำไปล้าง แล้วก็เก็บกวาดให้เรียบร้อย ในแต่ละวันเขาก็จะมีแต่เรื่องนำเข้ามาในบ้าน บางทีก็ไปเซ็นเหล้า นุชนาฏก็ต้องตามไปคอยใช้หนี้ แม้แต่คนในหมู่บ้านจะพูดว่าเธออดทนได้อย่างไรนุชนาฏเธอก็จะบอกชาวบ้านว่า ไหนๆ ฉันก็ได้เป็นภรรยาของเขาแล้ว ก็ต้องอดทนอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า แม้แต่เพื่อนๆของเธอหรือคนอื่นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องอดทนได้ถึงเพียงนี้ ด้วยความที่ว่าไกรสรเป็นคนเอาการพนันทุกอย่าง แม้แต่ลอตเตอรี่หวยเขาก็ซื้อ จนกระทั่งงวดหนึ่งไกรสรได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ นุชนาถได้บอกสามีให้เก็บเงินเอาไว้ใช้จ่ายบ้าง แต่ไกรสอนกลับใช้เงินไปกินไปเที่ยว ไม่แบ่งให้นุชนาถเลยแม้แต่น้อยนิด แถมยังพาผู้หญิงมาเยาะเย้ยนุชนาถ เธอทั้งน้อยใจและเสียใจ ที่สามีของตัวเองนั้นเมื่อถึงคราวได้ดีมีชัยก็ไม่นึกถึงตนเองแม้แต่น้อยนิด แถมยังพาผู้หญิงเข้ามาเยาะเย้ยเธอถึงในบ้านในเรือน พี่ฉันขอร้องล่ะ พี่จะไปทำอะไรที่ไหนก็ไป แต่อย่าพาคนอื่นมาเหยียบที่บ้านหลังนี้เป็นอันขาด
ทำไม จะทำไม ฮะ
ถ้าพี่พูดไม่ฟัง ฉันจะหนีไปอยู่กับพ่อ
เออ ไปก็ไปเลยสิ
ไกรสอนมักจะพูดจาไม่ดีกับนุชนาถทุกครั้งที่ไม่มีสติหรือมึนเมา แต่พอนึกสติขึ้นได้ก็กลับมาพูดดีกับเธอ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่เคยช่วยเหลือภรรยาในเรื่องของงานบ้านงานเรือน หรือจุนเจือเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆ ทุกหน้าที่ที่หนักหน่วง ตกเป็นภาระของนุชนาถแต่เพียงผู้เดียว ส่วนเงินที่เขาได้จากการถูกลอตเตอรี่มา เขาก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เล่นการพนันบ้าง หยิบยื่นให้ผู้หญิงบ้าง ไปตีไก่เสียบ้าง กินเหล้าเมายาบ้าง เมามาก็ระลานภรรยาเหมือนเดิม ในช่วงที่ไกรสอนนั้นยังคงมีเงินของการถูกลอตเตอรี่ใช้จ่าย นุชนาถเธอก็ได้เก็บเงินอย่างเต็มที่ เพราะไม่มีใครมาขโมยเงินของเธอ และเธอก็ได้เปลี่ยนที่ซ่อนใหม่ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอคิดว่าเธอจะตัดสินใจซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน เพราะทุกวันนี้เธอนั้นได้หาบของไปขายช่างหนักเหลือเกิน แต่ท้ายที่สุดเธอก็พบว่าเงินของเธอได้หายไปอีกแล้ว ไกรสอนนั้นกลับมาบ้านเมาเหล้าเอะอะโวยวายพังข้าวของ พี่ พี่เอาเงินของฉันไปใช่ไหม
เงินอะไร ที่ไหน ฉันไม่รู้
พี่อย่ามาเฉยไฉเลย เราอยู่กันแค่สองคน ถ้าไม่ใช่พี่แล้วเป็นใคร
แล้วจะมาเอะอะโวยวายทำไม เงินภรรยาก็เหมือนกับเงินผัวนั่นแหละ
ตกลงพี่ยอมรับใช่ไหม ว่าพี่เป็นคนเอาไป
เออ แล้วจะทำไมวะ ข้าเอาไปต่อทุนลงทุน
พี่ ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ แล้วเงินของพี่ล่ะ ไปไหนหมด
โอ้ย มันก็ต้องกินต้องใช้คนเรา มันจะเหลืออยู่เท่าเดิมได้อย่างไรล่ะ ก็หมดไปหมดแล้ว
นุชนาถเสียใจมาก เธอจึงพูดขึ้นว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่กับฉันขาดกันนะ ฉันจะไม่อยู่ที่บ้านหลังนี้อีกแล้ว ฉันจะไปหาทำงาน เป็นสาวโรงงานอยู่ที่อื่น จะไม่ให้พี่ได้เห็นหน้าค่าตาข้าอีกเป็นอันขาดไกรสอนด้วยความเมามายก็ไม่สนใจ
ไปไป รำคาญ จะไปไหนก็ไป ไม่ต้องมาบอกข้า ข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โอ้ย เหล้าอยู่ไหนวะ ฮะ หมดอีกแล้วเหรอเนี่ย เงินก็ไม่มี โ
นุชนาถจึงเก็บข้าวของออกไป แล้วก็ไปนอนที่บ้านของพ่อก่อน วันรุ่งขึ้น นุชนาถรีบเดินทางออกไปที่เมืองกรุงไปเป็นสาวโรงงาน ส่วนวันต่อมาไพรสอนตื่นขึ้นมาหิวข้าวอย่างมาก เพราะปกติแล้วนุชนาถก็จะเตรียมสำรับกับข้าววางไว้ให้ แต่วันนี้กลับไม่เห็นแม้แต่ถาดข้าวหรือกระติบข้าวเลย
อะไรกันวะ นุชนาถนี่มันสายแล้วนะ เธอไม่เตรียมข้าวเตรียมปลาให้ฉันกินเลยเหรอ นุชนาถได้ยินไหม เรียกแล้วไม่รับขาน อย่างนี้ต้องโดน
ว่าแล้วเขาก็เดินไปที่ประตูห้องนอน เขาก็ได้พบกับความว่างเปล่า พร้อมกับเสื้อผ้าข้าวของของนุชนาถหายไป
โอ้ นี่คงจะหนีตามผู้ชายไปสินะ อีนางไม่รักดี เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
แล้วเขาก็ไปสอบถามจากชาวบ้าน ก็ไม่มีใครพบเห็นนุชนาถ เขาจึงเดินทางไปตามที่บ้านของนุชนาถ เพราะว่าบ้านของเขาและบ้านนุชนาถนั้นอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
พ่อ พ่อ พ่อเห็นเมียผมไหม ไม่อะข้าไม่เห็นนะ พ่ออย่ามาโกหกเลย พ่อมีอะไรปิดบังพ่อรีบพูดมา ว่ามันหนีไปไหนเนี่ย ไม่เห็นทำกับข้าวกับปลาเนี่ย แล้วก็เก็บข้าวของออกจากบ้านไปหมดเลย แล้วเอ็งไปทำอะไรให้มันเสียใจล่ะ ไม่ต้องมาพูดมาก ออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นข้าจะไปเรียกผู้ใหญ่มาลากตัวแกออกไป ไปก็ได้ อย่าให้ได้เจอแล้วกัน เจอดีแน่
ฝ่ายนุชนาถนั้นเมื่อได้เข้าสู่เมืองกรุงก็ไปเป็นสาวโรงงาน นุชนาถได้เริ่มเข้าทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง ที่นั่นเธอได้พบกับชายหนุ่มชื่อว่าศักดิ์ เขาเห็นว่านุชนั้นเป็นคนขยัน และดูเงียบๆไม่พูดไม่จา ศักดิ์พยายามทำความรู้จักกับเธอ ซื้อข้าวของมาฝาก ชนาถก็พูดคุยเป็นปกติเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ให้ความสนิทสนมใกล้ชิดแต่ประการใด เพราะตัวเธอนั้นได้เข็ดขยาดกับความรัก ส่วนศักดิ์เองนั้นก็ไม่ย่อท้อ พยายามที่จะตามจีบเธอให้ได้
คุณรังเกียจผมเหรอ นุชนาถ ทำไมช่วงนี้ถึงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับผม แล้วก็พยายามหนีหน้าตลอดเลย
ฉันรู้ว่าคุณน่ะคิดยังไงกับฉัน
แล้วทำไมคุณรังเกียจผมมากเลยเหรอ
ฉันเป็นผู้หญิงมีตำหนิ ฉันเคยมีสามีมาแล้ว คุณจะรับได้หรือคะ ศักดิ์ก็ตอบว่า คนเรามันก็ธรรมดานะ เมื่อรักก็อยู่ด้วยกัน เมื่อหมดรักก็ต้องแยกทางจากกัน แต่กระนั้นนุชนาถก็บอกว่า ฉันขอให้คุณเป็นเพื่อนของฉัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เสมือนหนึ่งกับเพื่อนๆคนอื่นเท่านั้น ได้ไหม ศักดิ์ก็ไม่ปฏิเสธก็ตอบตกลง โดยเขานั้นคิดว่าสักวันหนึ่งนุชนาถคงจะใจอ่อนกับเขา อยู่มาวันหนึ่งนุชนาถได้รับจดหมายจากทางบ้าน บอกว่าพ่อของเขานั้นกำลังป่วยหนักจึงต้องลาออกจากงานแล้วก็กลับไปอยู่บ้านนอกเพื่อดูแลพ่อของเธอส่วนตัวศักดิ์นั้นเมื่อไม่เห็นนุชนาฏก็เฝ้าไปถามคนอื่นว่านุชนาฏนั้นหายไปไหนเมื่อได้รับข่าวว่านุชนาฏนั้นหนีกลับต่างจังหวัดเขาก็ตามไปดูเธอถึงบ้านพบว่าเธอนั้นกำลังดูแลพ่อที่นอนป่วยอยู่
มีใครอยู่ไหมครับ
พี่ศักดิ์มาได้ยังไงอะ
โอนุชนาฏพี่ก็มาตามหาเธอนะสิพี่เป็นห่วงนึกว่าเธอเป็นอะไร
ไม่หรอกค่ะพี่ฉันลาออกจากงานมาดูแลพ่อค่ะพ่อไม่สบาย
อ้าว แล้วทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลล่ะ
คือว่า เงินที่ฉันเก็บไว้อะมันหมดไปแล้วค่ะพี่ รักษาแต่ละครั้งก็แพงฉันก็เลยไม่มีเงินที่จะรักษาพ่อ
เอานี่สิเอาของพี่ไปก่อนไปเดี๋ยวพี่ช่วยพี่จะอุ้มพ่อของเธอขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาลกันนะ
ไม่นะพี่
เธอจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะนุชนาฏอันนี้มันพ่อเธอนะ นี่มันคือชีวิต
ว่าแล้วศักดิ์ก็ไม่สนใจอุ้มพ่อของนุชนาฏขึ้นรถนุชนาฏเองก็จำใจที่จะขึ้นรถไปด้วยแล้วทั้งสองก็พาพ่อของเขานั้นไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนกระทั่งอาการดีขึ้นก็ได้ออกมาอยู่ที่บ้าน
นุชนาฏพี่ต้องกลับไปทำงานก่อนนะนี่เงินพี่เอาไว้ให้เธอไว้ซื้อข้าวซื้อปลากินกับพ่อแล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้าพี่จะมาใหม่
ขอบคุณในน้ำใจของพี่มากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกถือว่าพี่เป็นพี่ชายของเธอละกัน
ขอบคุณมากค่ะพี่ศักดิ์ถึงแม้ระยะทางจะห่างไกลแค่ไหน ศักดิ์ก็ยังคงเดินทางมาหานุชนาฏในทุกๆวันหยุดพร้อมกับของฝากแล้วก็นำเงินติดไม้ติดมือให้เธอเพราะรู้ว่าเธอนั้นไม่มีรายได้และต้องคอยรักษาพยาบาลพาพ่อไปรับยาที่โรงพยาบาลเป็นประจำจนกระทั่งนุชนาฏนั้นเริ่มใจอ่อนในความดีของศักดิ์จึงตอบรับรักเขาในที่สุดฝ่ายศักดิ์เองเป็นคนขยันทำมาหากินเก็บเงินก้อนได้เขาจึงบอกว่าจะมาอยู่กับนุชนาฏแล้วหาทำการทำงานในที่ใกล้ๆในตำบลต่อมาข่าวได้ไปถึงหูของไกรสอนสามีเก่าของนุชนาฏเขาก็เข้ามาตามราวีนุชนาฏถึงที่บ้าน
โอ้โห เห็นไหม เนี่ยที่หายไปเพราะว่ามีผัวใหม่นี่เองร้ายนักนะ ผู้หญิงสารเลวออกไปเดี๋ยวนี้นะ คุณมาด่านุชนาฏอย่างนี้ได้อย่างไรแกเป็นใคร คงจะเป็นผัวใหม่ละสิท่า
พี่ไกรสอนพี่กลับบ้านไปเถอะฉันขอร้องไหนๆเราก็ได้เลิกกันไปนานแล้วตอนนี้ฉันก็มีครอบมีครัวใหม่แล้วพี่หยุดตามราวีฉันเถอะนะ
ไม่ ทำไม ฉันจะมาดูน้ำหน้าผู้หญิงแพทย์สยาและอีชายชั่วอย่างผัวของมึงเนี่ย
พี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่งั้นน่ะ ฉันจะเรียกกำนันให้มาจับตัวพี่ไป ไกลสอนก็ได้เอะอะโวยวายอยู่ที่บ้านของนุชนาถนั้นพักใหญ่ จนกระทั่งนุชนาถนั้นบอกว่าจะไปให้กำนันนั้นมาจับตัวไป เขาก็เลยจำใจต้องกลับบ้านไปแต่โดยดี
Story to you.